ช่วงตัวแทนจำหน่ายขายดี สนับสนุนโดย เอส ซี พี Packaging ผู้ผลิตและจำหน่ายบรรจุภัณฑ์กระดาษทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นกล่องอาหาร กล่องเค้ก กล่องขนม ถุงเบเกอรี่ ถุงช้อปปิ้ง และอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงกระดาษโรตี และกระดาษห่ออาหารที่ราคาดีที่สุดในตลาดขณะนี้ รับงานสั่งผลิตบรรจุภัณฑ์ เปิดรับตัวแทนจำหน่ายแพคเกจจิ้งทั่วประเทศ สนใจโทร ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก หก ถึง เจ็ด และ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด แปด สาม หก รวม ยี่สิบ ร้านครัวซองชื่อดัง กระแสใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครัวซองเป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าพระจันทร์เสี้ยว จุดเด่นของครัวซองก็คือการนำแป้งมาม้วนเป็นชั้นๆ ก่อนนำเข้าตู้อบ ซึ่งในชั้นของแป้งจะมีเนยเป็นส่วนประกอบ ถูกม้วนและพับไปมาจนกลายเป็นรูปร่างของขนมครัวซองในลักษณะเป็นแผ่นบางๆซ้อนกัน และมีลักษณะเป็นแผ่นเกล็ดเล็กๆ หลังจากการเข้าตู้อบแล้ว เสน่ห์ของครัวซองก็คือมีกลิ่นที่หอม และสามารถดัดแปลงให้น่าสนใจได้อย่างหลากหลาย จนกลายเป็นเบเกอรี่ยอดฮิตที่คนสนใจกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอย่างไรก็ดีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter คาดว่าครัวซองที่จะได้รับความนิยมอยู่แล้ว จะยิ่งทวีความยอดนิยมมากขึ้น จนทำให้หลายคนอยากรู้ว่ามีร้านครัวซองที่ไหนอย่างไร เผื่อว่าจะได้ลองไปกิน หรือดูเป็นกรณีศึกษาเพื่อเอามาเปิดร้านตัวเองได้ในอนาคต หนึ่ง พอล เป็นร้านครัวซองที่มีสาขาหลายแห่ง เช่น ที่ ดิเอ็มโพเรียม เซ็นทรัลเวิลด์ เซ็นทรัลชิดลม ไอคอนสยาม เป็นต้น แต่งร้านสไตล์คันทรีนั่งสบาย มีขนมอบที่อร่อยมาก ทั้งเค้ก ขนมหวาน อาหารว่าง และแน่นอนว่าเมนูเด่นคือครัวซอง ที่เนื้อด้านนอกแยกชั้นสวยงาม มีความกรอบ เนื้อข้างในนุ่มหอม อร่อยมาก รับประทานคู่กับชาผลไม้ก็จะยิ่งฟินมากขึ้น ราคาเริ่มต้นที่ชิ้นละ เจ็ดสิบห้า บาท สอง เมซอง เอริกไคเซอร์ ร้านครัวซองที่มีหลายสาขา เช่น สยามดิสคัฟเวอรี่ เกสรวิลเลจ บลูพอร์ตหัวหิน เป็นต้น จุดเด่นคือเชฟจากฝรั่งเศส สืบทอดวิธีการทำขนมปังต้นตำรับ ได้เป็นครัวซองที่แสนอร่อย กรอบนอกนุ่มใน กัดทุกคำได้กลิ่นเนยหอมละมุนลิ้น ใช้วัตถุดิบเกรดพรีเมียม ราคาไม่แพง เริ่มต้นที่ชิ้นละ แปดสิบห้า บาท สาม กัปตันสควิด ร้านกัปตันสควิด ครัวซองที่มีชื่อเสียงจากย่านสีลม จุดเด่นของครัวซองที่ร้านนี้คือความหลากหลายทั้งไส้และหน้า ด้วยการใช้วัตถุดิบเป็นเนยสดจากฝรั่งเศส เป็นสูตรต้นตำรับที่ใครได้ลองกินสักครั้งจะต้องติดใจ ที่สำคัญร้านแต่งในสไตล์น่ารักน่ารัก ลูกค้าอิ่มอร่อยกับครัวซองและบรรยากาศดีๆ สี่ ซูซานครัวซอง ซูซานครัวซองเป็นร้านครัวซองเจ้าดังในย่านเอกมัย ยี่สิบสี่ ที่ใครหลายๆคนคุ้นชื่อเป็นอย่างดี ความอร่อยของครัวซองร้านนี้ได้ชื่อว่าเป็นอันดับต้นๆของวงการ และที่สำคัญเมนูครัวซองของที่นี่มีไส้ให้เลือกเยอะมาก ทั้งไส้คาวและหวาน มากซะจนบางทีเลือกไม่ถูกว่าจะกินอะไรอันไหนก่อนดี ห้า อามาทิสซิโมคาเฟ่ เป็นร้านครัวซองจากย่านรามคำแหง หนึ่งร้อยสิบสอง หลายคนบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก เป็นครัวซองแบบคลาสสิกสไตล์ฝรั่งเศส กลิ่นหอมละมุนทุกคำ ใช้เนยฝรั่งเศสเกรดพรีเมียม อบสดใหม่ทุกวัน และยังมีหลายเมนูให้เลือกรับประทาน โดยเมนูครัวซองราคาชิ้นละ แปดสิบห้า บาท เมนูแนะนำอื่นๆ เช่น ปังโอช็อกโกลาชิ้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หก พานินโฮมเมดเบเกอรี่ ร้านพานินโฮมเมดเบเกอรี่ เป็นร้านครัวซองสไตล์โฮมเมด ย่าน บี ที เอส ปุณณวิถี ที่รสชาติไม่ธรรมดา จุดเด่นคือครัวซองอบใหม่สดทุกๆวัน หอมเนยชุ่มฉ่ำ กรอบนอกนุ่มใน รับประกันในเรื่องของรสชาติว่าอร่อยจริงๆ แถมชิ้นใหญ่ในราคาที่ไม่แพงเกินไป ให้อร่อยสุดฟินกันได้ทั่วหน้า เจ็ด ปารีสมิกกี้ ร้านครัวซองชื่อดังจากย่านสุขุมวิท สิบเก้า และมีสาขาที่เซ็นทรัลเวิลด์ด้วยเมนู signature ของร้านคือ mille-feuille หน้าตาดี อร่อยฟินเวอร์ ส่วนครัวซองของร้านนี้ก็สีสวยน่ารับประทาน ตัวเนื้อครัวซองกรอบกำลังดี ต้นตำรับจากฝรั่งเศสที่ได้กินสักครั้งจะต้องติดใจ ราคาเริ่มต้นที่ชิ้นละ แปดสิบห้า บาท แปด Bread Talk ครัวซองของ Bread Talk เป็นครัวซองสไตล์ลาวา มีไส้ให้เลือกอย่างหลากหลาย แนะนำคือไส้ไข่เค็มลาวาที่ต้องลองกินให้ได้สักครั้ง ความพิเศษอยู่ที่ไส้ไข่เค็มเยิ้มจนทะลักรับประทานตอนอบเสร็จใหม่ๆ ยิ่งอร่อยแบบคูณสอง แถมยังราคาไม่แพง เริ่มต้นที่ชิ้นละ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเอง เก้า กงทรองเชอคิเย่ กงทรองเชอคิเย่ ร้านเบเกอรี่สไตล์ฝรั่งเศส ในย่านถนนเพชรบุรีตัดใหม่ เขตห้วยขวาง จุดเด่นของครัวซองที่นี่ คือทำด้วยมือ เป็นงานโฮมเมด ที่กรอบนอกนุ่มใน ชุ่มฉ่ำไปด้วยเนยสดแท้จากฝรั่งเศส และแป้งสูตรพิเศษของเชฟกงทรองเชอคิเย่ซึ่งมีสูตรลับเฉพาะในการพับชั้นทบไปทบมา รีดแล้วรีดอีก เพื่อให้ได้ครัวซองที่กรอบนอกนุ่มใน ชุ่มไปด้วยเนย อร่อยแบบไม่ต้องคิดเยอะเลย สิบ เบลนเวกคาเฟ่ ครัวซองสูตรญี่ปุ่นของเบลนเวกคาเฟ่เป็นการผสมผสานระหว่างแป้งญี่ปุ่นชั้นดี กับเนยฝรั่งเศสชั้นเยี่ยม สลับชั้นเนื้อครัวซองจนได้เนื้อแสนนุ่มละมุน เสิร์ฟพร้อมเนยและแยม มีให้เลือกทั้งแยมสตรอเบอรี่และแยมส้ม หรือทานเปล่าๆก็ยังอร่อยแบบสุดยอด สิบเอ็ด The Baking Bureau The Baking Bureau ตอนนี้กำลังเตรียมขยายกิจการให้โตมากขึ้น โดยการย้ายร้านไปที่ชั้นหนึ่ง ศุภาลัยพรีเมียร์ราชเทวี โดยจุดเด่นของครัวซองร้านนี้ เน้นกรอบนอกนุ่มใน เนื้อไม่ร่วนจนเกินไป หอมเนยฉ่ำกำลังดี ยิ่งกินก็ยิ่งเพลิน ที่สำคัญในระหว่างการย้ายร้าน มีบริการส่ง เดลิเวอรี่ ให้ลูกค้าทุกคนด้วย สิบสอง คลูเดอแมนสี คาเฟ่แอนด์สตูดิโอ เป็นร้านครัวซองในย่านพระนคร ติดถนนบำรุงเมือง แถวแถวภูเขาทอง บรรยากาศตกแต่งร้านเรียบง่าย นั่งชิลสบายๆ มีเมนูครัวซองที่อบใหม่ทุกวัน ความพิเศษยิ่งกว่าก็คือสามารถสั่งครัวซอง มาทานคู่กับแกงไก่สูตรพิเศษของทางร้าน ที่ลงตัวกันเป็นอย่างดี และที่ร้านแห่งนี้ก็มีมุมสวยๆ ให้ถ่ายรูปได้อีกเพียบด้วย สิบสาม เจมส์ บูลองเชอรี่ ร้านเจมส์บูลองเชอรี่ เป็นคาเฟ่เบเกอรี่เจ้าดังย่านตลิ่งชัน ราชพฤกษ์ บอกเลยว่าเมนูเบเกอรี่ของที่นี่เป็นสไตล์ฝรั่งเศส และมีให้เลือกมากมาย โดยเฉพาะครัวซองของร้านนี้พิเศษตรงที่กรอบนอก ฉ่ำใน อร่อยโดนใจลูกค้าเป็นอย่างมาก เป็นอีกหนึ่งร้านที่สาวกครัวซองต้องไม่พลาด สิบสี่ อามันตี อามันตี ร้านเบเกอรี่ชื่อดังเรื่องขนมปังฝรั่งเศส ร้านอยู่บริเวณถนนจันทร์ เขตยานนาวา ใช้แป้งออร์แกนิกนำเข้าทั้งหมด ในส่วนของครัวซองของร้านนี้ก็อร่อยสุดยอด เพราะวัตถุดิบที่ใช้เป็นเนยแท้คุณภาพพรีเมียม ตัวแป้งจะมีความแน่น หนึบ แต่ชุ่มฉ่ำกรอบนอกนุ่มใน อร่อยแบบเต็มคำ สิบห้า มิกาซุกิ ร้านมิกาซุกิ ครัวซองสไตล์ญี่ปุ่น มีความกรอบนอกนุ่มใน หอมกลิ่นเนยลอยมาแต่ไกล โดยวิธีการทำแบบสไตล์ญี่ปุ่น ทำให้รสสัมผัสนั้นไม่เหมือนใคร และก็มีหลายไส้หลายรสชาติให้เลือกรับประทาน สามารถทานคู่กับอะไรก็ได้ ทานแบบไหนก็อร่อย เข้ากับทุกอย่างได้ลงตัวอย่างยิ่ง สิบหก Ken Coffee and Croissant Ken Coffee and Croissant เป็นร้านที่อยู่ในย่านสาทร จุดเด่นคือครัวซองคุณภาพพรีเมียม ชั้น layer ครัวซองของร้านนี้สวย แป้งครัวซองชั้นบาง กรอบนอกนุ่มใน หอมเนยฉ่ำๆ รสชาติก็ลงตัว ขอแนะนำเลยว่าถ้าใครอยากทานครัวซองร้านนี้ก็ควรจองที่นั่งล่วงหน้าเข้ามาก่อน จะได้อร่อยสมใจต้องการ สิบเจ็ด Bake Off by Caramello ร้าน Bake Off by Caramello แห่งนี้ไม่มีหน้าร้าน เพราะเป็นโรงงานทำขนมเพียงอย่างเดียว แต่ก็สามารถสั่งขนมอบสดๆจากโรงงานแห่งนี้มาทานได้เลย ครัวซองของที่นี่อร่อย กรอบนอกนุ่มใน หอมเนยแบบฉ่ำๆ สามารถสั่งล่วงหน้าหนึ่งวัน รับประกันว่าได้ฟินกับครัวซองอร่อยๆแน่นอน สิบแปด Wandering Bake Shop Wandering Bake Shop ร้านครัวซองเจ้าอร่อยย่านถนนนางลิ้นจี่ พระรามสาม ตกแต่งร้านสไตล์น่ารักน่ารัก โทนสีออกไปทางแนวหวานๆชมพู เมนูขนมปังอบทุกเมนูที่นี่อร่อย ครัวซองแป้งเกรดพรีเมียม กรอบนอกนุ่มใน เนยฉ่ำๆ แล้วถ้าใครติดใจ ทางร้านก็มีบริการรับสอนทำขนมอีกด้วย
สิบเก้า เชนู อาร์ติซาน เบคกิ้ง อเทลิเย่
ร้านขนมปังฝรั่งเศสสไตล์คันทรีจากอำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นร้านที่แวดล้อมไปด้วยบรรยากาศอันแสนอบอุ่น และเต็มไปด้วยกลิ่นหอมอบอวลของขนมปังอบสดใหม่สูตรต้นตำรับ จากวิธีการทำที่พิถีพิถัน รวมด้วยวัตถุดิบที่นำเข้ามาจากฝรั่งเศส ไม่ว่าจะเป็นแป้ง เนย อัลมอนด์ ไปจนถึงช็อกโกแลต ยี่สิบ สตาร์บัคส์ นอกจากจะขึ้นชื่อเรื่องกาแฟแล้ว Starbucks ยังมีเมนูครัวซองที่อร่อยสุดยอดอีกด้วย เรียกว่าครัวซองเนยสด จุดเด่นที่ทำเอาฟินกับเมนูนี้ คือรสชาติที่ไม่เค็มหรือหวานจนเกินไป มีกลิ่นเนยอ่อนๆ พอรวมกับกลิ่นยีสต์ ถือได้ว่าลงตัวมาก เนยกับแยมสตรอเบอรี่ที่ให้มาเมื่อทานด้วยกันกับครัวซองแล้วก็ดีดี รสชาติไม่เค็มหรือเปรี้ยวโดด เนื้อครัวซองเหนียวนุ่มกำลังดี ไม่กรอบเกินไป ราคาชิ้นละ หกสิบ บาท รับประกันว่าอร่อยคุ้มค่า ครัวซองนั้นเป็นเบเกอรี่ที่จำเป็นต้องอาศัยทักษะในการทำที่ชำนาญ มีสูตรเด็ดเคล็ดลับในตัวเองค่อนข้างมาก การคิดจะเปิดร้านไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันได้ง่ายๆ สำคัญคือต้องเรียนรู้สูตรการทำและทดลองลงมือทำจนมั่นใจว่าเป็นครัวซองที่อร่อย และมีเอกลักษณ์ในตัวเอง แต่ในเรื่องความต้องการครัวซองถือว่ามีตลาดที่ค่อนข้างเติบโตรวดเร็ว และมีแนวโน้มจะขยายตัวได้อีกมาก โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ